ปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหก ศึกใหญ่ระหว่างอยุธยาและพม่าปะทุขึ้น ต้นเหตุเริ่มจากพวกมอญลุกฮือเป็นกบฏต่อพม่า มอญจับตัวมังนันทมิตรอูปรา เมืองมอตมะได้แล้ว รวบรวมครอบครัวกว่าสิบพันคน อพยพเข้ามายังอยุธยา สมเด็จพระนารายณ์ทรงโปรดรับมอญเหล่านี้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร โปรดให้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในพระนครและหัวเมืองใกล้เคียง และแต่งตั้งหัวหน้ามอญให้มียศศักดิ์ควบคุมพรรคพวก เมื่อข่าวนี้ถึงหูพม่า พระเจ้าอังวะกริ้วนัก กล่าวหาว่าอยุธยาเป็นผู้ให้ท้ายและหนุนหลังมอญ จึงเกณฑ์กองทัพใหญ่หลายหมื่น เตรียมลงมาตีอยุธยา ให้ติงกะโบเมียนวุ่นนำทัพหน้าหนึ่งหมื่นนาย และมังสุรราชาคุมกองทัพหลวงอีกกว่าสองหมื่นคน มุ่งหน้าลงมาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ สมเด็จพระนารายณ์จึงมีพระราชโองการเกณฑ์กองทัพสามหมื่นคน ตั้งเจ้าพระยาโกษาธิบดีเป็นแม่ทัพใหญ่ พระยาวิเศษชัยชาญและขุนเหล็กเป็นกองหน้า เสริมพระยาศรีหราชเดโชชัยคุมกองทัพเมืองเหนือ ยกมาสมทบ แผ่นดินสยามทั้งเหนือใต้ต่างเร่งเตรียมพร้อมเข้าสู่สงคราม กองทัพอยุธยาและพม่าปะทะกันครั้งใหญ่ที่เมืองไทรโยค เสียงกลองศึก ปืนใหญ่และดาบหอกกึกก้องทั่วทั้งหุบเขา การรบดำเนินต่อเนื่องอย่างดุเดือดถึงสามวันเต็ม ทหารทั้งสองฝ่ายล้มตายเป็นอันมาก จนฝ่ายพม่าเริ่มเสียขวัญ เมื่อรู้ข่าวว่ากองทัพอยุธยาอีกสายหนึ่งได้ลัดเข้าตัดเส้นทางด้านหลังกองทัพพม่า จึงระส่ำระสายและแตกกระเจิง ทิ้งช้าง ม้า อาวุธ และเสบียงไว้เต็มค่าย มังสุรราชาแม่ทัพพม่าถูกปืนยิงบาดเจ็บ กองทัพพม่าขาดแม่ทัพบัญชาการ จึงแตกพ่ายหนี ทัพอยุธยาไล่ติดตามอย่างไม่ลดละ ซ้ำเติมพม่าจนล้มตายและถูกจับเป็นเชลยจำนวนมาก ศึกไทรโยค ครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะเด็ดขาดของอยุธยา ชัยชนะนี้สะท้อนพระปรีชาญาณของสมเด็จพระนารายณ์ และแสนยานุภาพกองทัพอยุธยาผู้ปกป้องผืนแผ่นดิน สงครามครั้งนั้นจารึกเป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่สืบมา